ผมจะพามาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ ผมเคยลงในคลิป คลิปยาวของผมแล้ว ก็คือต้นขี้เหล็กครับผม ปลูกปีที่แล้วครับปีนี้ก็มาครบรอบปีพอดีเพราะว่าผมจำได้ว่าผมซื้อในงานมะขามหวานเพชรบูรณ์มาปลูก ห้าหกต้นเขารอดทุกต้นครับเนี่ยตอนนี้ เขากำลังออกยอดเป็นพุ่มเพราะว่าผมตัดยอดบ่อย เขาก็เลยเป็นพุ่มแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดยอดอีกรอบหนึ่งครับ เพราะผมต้องการให้เขาเป็นพุ่มไม่ให้สูงมากเกินไป เนี่ยทำไมผมไม่ให้สูงกันคือผมปลูกใต้ สายไฟของผมเลยผมว่ากะ ไม่ให้เขาสูงไปถึง สายไฟฟ้าผมก็จะเอาพุ่มพุ่มแค่นั้นเป็นร่มเงาทาง ทางเดินเข้าบ้านผมแบบนี้ จะทำให้เขาเป็นแถวไปเลย ก็ผมก็จะเสริมด้วยอ้อย ตอนนี้ผมปลูกได้กอเดียวเดี๋ยวผมก็จะเสริมเป็นเป็นแถวรอบ ต้นนี้คือรอบต้นขี้เหล็กครับโอ้โหคิดนานนะ รอบต้นขี้เหล็กเป็นแถวไปเลย เหมือนเหมือนฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็อ้อยก็จะเป็นแถวแล้ว ฝั่งนู้นผมจะเน้นต้นไม้ยืนต้นที่ ผมจะทำให้มันเป็นอุโมงค์ถนนหน้าทางเข้าบ้านโซนฝั่งนู้นจะเน้นเป็นดอกไม้ ที่ผมเตรียมคิดไว้ตอนนี้ผมลงเหลืองเชียงรายสามต้น ผมสั่งชมพูพันทิพย์มาอีกสองต้น สั่งประดูแดงมาอีกสองต้นผมก็จะปลูกเป็นแถวฝั่งนู้นเพราะว่า จะลองว่าให้มันหลายดอกไม้หลายๆสีมันน่าจะสวยดี ก็ ก็ตอนนี้สั่งมาแล้วเดี๋ยวก็รอเตรียมดินเตรียมหลุมไว้ครับเพราะตอนนี้กำลังอนุบาลต้นเล็กอยู่ และบางบางชนิดก็กำลังเดินทางกำลังออเดอร์มา กำลังเดินทางมาก็ ปลูก ผมก็ยังไม่เน้นปลูกในช่วงนี้ครับเพราะว่าอากาศมัน ร้อนมากผมก็จะมาอนุบาลมา ดูแลต้นคือให้เขาคุ้นเคยกับอากาศที่นี่ก่อนโดยพักไว้ก่อนครับ เพราะว่าประสบการณ์ปีแรกที่ผมปลูก ก็คือเอามาปลูกฤดูนี้นะครับไม่รอดสักต้นเพราะว่าเขายังไม่ได้มาทำความคุ้นเคยกับพื้นที่ของเราเลย คือเราซื้อต้นไม้มาจากที่อื่นก็เอามาปลูกเลยบางที เขาปรับสภาพไม่ได้ก็เหมือนคนเราครับผมก็จะเอามาทิ้งไว้ ดูแลรักษาไว้ให้น้ำให้อะไรในถุงก่อน พอถึงเวลาก่อนๆจะถึงฤดูฝนค่อยลงปลูก หรืออาจจะไม่ถึงฤดูฝนก็ได้ฤดูนี้ครับ ก็ดูว่าผมสามารถจะดูแลได้แค่ไหนก็ผมก็จะปลูกตามนั้นครับ ก็ จากขี้เหล็กก็ไปต้นอื่นอีกหลายต้นก็ ฝากติดตามต่อไปนะครับ